สวัสดีครับผมพบกับผมโมอีกแล้วนะครับผมกับ Call of Duty Modern Warfare นะครับผมอันนี้น่าจะ part ที่12 หรือ 13 แล้วนะครับผมจาก part ที่แล้วนะครับผมโกสกับลอส โดนทรยศหักหลังครับผมตอนนี้ตายเรียบร้อย KIA นะครับผม
Roach? Ghost!
โรสโกส
Come in, Ghost! You copy?
โกสได้ยินไหม
Does anyone copy? They're dead, so.
มีใคร โมันตายแล้วโซบ
Shepherd's cleaning house.
มัน เป็นฝีมือไอ้เชฟเพิร์ด
I'm working my way back to you.
กูกำลังไปกลับไปหามึง
Shepherd betrayed us.
เชฟเพิร์ดแม่ง ทรยศเรา
How to trust someone to be betrayed?
เออ แม่งก็ไม่แปลกหรอกไอ้เหี้ยเราไปเชื่อใจกับคนที่แม่งทรยศเลยนิโคไลได้ยินไหม
I never did. Nikolai, come in. Do you have our location?
Inbound, Price.
โอ้ได้ยิน ชัดเจน
But I am not the only one. You've got Shepherd's men on one side, Makarov's on the other.
แต่กูไม่ได้มา คนเดียว อีกฝั่ง หนึ่งเป็นฝั่งเชฟเพิร์ดอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งคนของมาคา รอฟ
We'll have to take them all out then.
ไม่งั้นเราก็ต้อง เก็บไม่ให้หมดหรอก
Or let them take each other out.
หรือไม่ก็ปล่อยให้แม่ง ฆ่ากันเอง
Either way, I'll see you on the other side, my friend.
หรือยัง เดี๋ยวเจอกันอีกฝั่งนะเพื่อน ตอนนี้ครับเชฟเพิร์ดกับมาคารอฟกำลังฆ่ายิงฆ่ากันอยู่นะครับผม เราเป็นโซฟนะครับผม ไป โซฟ
Shepherd's trying to wipe out half of Makarov at the same time. Head for running point Bravo to the west. Trust no one.
อย่าเชื่อใจใครเด็ดขาดโอเคครับก็คือเราอยู่ตัวคนเดียวนะครับผมไม่มีใครเป็นฝั่งเรานะครับ เคลียร์ทางกันเคลียร์ทางกัน โอ้โห โอ้โหอาวุธเทียอะไรนะ โอ้โหโดนทำลาย ไปที่จุดรวมตัวเร็วไปไปไปรีบไปรีบไปรีบไป นิโคลายนี่คือไพ่วางด้วย ลงจุดรับตัวแม่งอันตรายเปลี่ยน
I'm on the way.
กูกำลังไป
Situation under control before I get there, okay?
พยายามให้ทุกอย่างอยู่ภายใต้ในการควบคุมโอเคไหมแล้วแต่มึงเลยนิโคลายรีบมา โอ้วุ่นวายมากครับ
Let Makarov and Shepherd's men kill each other off as much as you can.
ปล่อยให้มา คารอฟกับพวกเชฟ เพิร์ดมันฆ่า
We can use their comms to listen in on their radio traffic.
กันเอง
I'm going to try and contact Makarov.
เดี๋ยวกูจะลองพยายามติดต่อมาคารอฟ เฮ้ยมึงจะโทรหามาคารอฟมาคารอฟนี่คือไพ่
Shepherd's a war hero now.
ตอนนี้เชฟเพิร์ดคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่ของสงครามไปแล้ว
Check. Give me what you got, Shepherd, and I'll take care of the rest.
เอาข้อมูลนี้เกี่ยวกับเชฟเพิร์ดมา
Hear me on this
กูรู้ว่ามึงได้ยินไอ้มาคารอฟ
You and I both know you won't last a week.
มึงก็รู้ว่ากูกับมึงอ่ะคงอีกไม่นานก็ตายเดี๋ยวมึงก็ได้ตายแล้ว
You ever hear the old saying, the enemy of my enemy
มึงเคยได้ยินเปล่าศัตรูของศัตรูคือเพื่อนเนี่ย
You're going to find that cuts both ways.
เดี๋ยวมึงก็จะได้รู้เชฟเพิร์ดอ่ะ ใช้โรงแรมบราโวรู้ใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหน
Looking forward to it.
อยู่ที่ site ของโรงแรมบราโว
If you get there first.
โอเคครับมาคารอฟช่วยนะครับผม ช่วยว่าเชฟเพิร์ดแม่งอยู่ไหนนะครับผมไปเรารีบไปเราพยายามอย่าข้ามหมดนะ
Don't get pinned down out there.
โซฟอย่าโดนกดอย่าโดนกดอยู่อย่างนั้นรีบมาเรื่อยๆกูรู้แล้วนะมันจะไปได้ไงล่ะดูดิ มันเยอะอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยกูตายเลยไอ้สัส ไอ้เหี้ย
Don't get pinned down out there.
ไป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 รีบไปรีบไปรีบไปเลย มีป่ะไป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 วิ่งก่อนวิ่งก่อน รีบวิ่งครับรีบวิ่ง ไป ไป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 
Nikolai, where the hell are you?
หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับผมเราแพ้จำนวน คนยิงเรามีแค่คนเดียว
I'm not getting paid enough to crash my plane.
<laughs> กูไม่ยอม <laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อที่จะเอาฮอมาโดนชนไอ้เหี้ย ไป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  ไปไปไปรีบไป
I am approaching the boneyard. I see you not have situation under control.
นั่นไง
Very unsafe to land.
โอ้โห เยอะมากต้องเคลียร์ก่อนต้องเคลียร์ก่อน
Afghanistan with the Soviets.
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
Nikolai, just shut up and land the bloody plane. We're on our way.
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ไอ้เหี้ยเสียงรัสเซีย เยอะมากต้องเคลียร์พื้นที่เอาหน่อย อยู่ไหน โอเค ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ ยังไม่เคลียร์ เคลียร์ยัง ยังไม่เคลียร์แต่ไปได้ละ รีบไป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 
Soap, hurry!
โซฟเร็ว
Keep moving
เราต้องไปที่เครื่องบินของนิโคไลเออกูรู้แล้วนะ ไอ้เหี้ยมีคนดันกูอยู่นั่นแหละโอ้ยรถ ปล่อยแม่งจัดการกันเอง12 นาฬิกา ชุดตาย มีไหม ไปไป รีบไปรีบไปรีบไป90 เมตร90 เมตรนิดเดียวนิดเดียว
Make your way west towards the runway.
โอ้โห ไปไม่ได้ไปไม่ได้ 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 ปล่อยปืนไม่ยิง
I found some transport. Keep moving west. I'll meet you en route.
ม็อบ แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย วิ่งข้ามเลยวิ่งข้ามเลยวิ่งข้ามเลย ไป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  ทางตัน เราต้องอ้อมมา อ้อมอ้อม ไปหลบก่อน
Captain Price, I'm taking off in 1 minute. You better hurry if you
ไอ้เหี้ย1 นาที
So, we don't have much time.
เออกูรู้แล้วโอ๊ยระเบิดแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
No, we are leaving. Get in the jeep.
เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรของมันเนี่ย
Captain Price, I'm taking off in 1 minute. You
มาแล้ว
if you want right out of here.
ไอสัตว์เฮ้ยเมื่อกี้งงเลยไป
Have much time.
ช่างแม่ง
Nikolai's not going to wait around for us. Hurry! Take out that gun!
เออฆ่าแล้ว ไอ้ โอ้โหนั่นไงนั่นไงมันไง ไอ้เหี้ยตุ่มไม่นิ่ง
Behind us!
เออกูรู้ละ โอ้โห
Right side! Right side!
ได้ โอ้โหโอ้โหแม่ง นั่นไงนั่นไง
Hold on!
โอ้โหเหี้ยแม่ง
Hang on!
เรียบร้อย ครับ
Nikolai, drop the bloody weapon!
นิโคลายเปิดท้ายแล้ว
Vehicles at 12 o'clock!
12 นาฬิกาเออกูมาอยู่เอ้าคนขับโดนยิง
Take the wheel!
ลูกตายเอากูต้องขับเหรอโอ้ชิบหายแล้ว
Aim for the ramp!
เออกูเล็งอยู่ เรียบร้อย เออไอ้เหี้ยรอด โอเคครับ โอเคครับก็หมดกับ ภารกิจนี้ไปครับเดี๋ยวเจอกันภารกิจหน้านะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ